ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ Waan Wansugarทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ละครรสใหม่นะคะที่จะต้อนรับมีนาคมก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะละครเรื่องใหม่ที่เตรียมพร้อมออนแอร์มีเรื่องอะไรบ้างเอ่ยเรามาเตรียมตัวกันค่ะก็สำหรับนะคะสมาชิกในครอบครัวทุกๆท่านเลยแล้วก็สมาชิกแบบว่าเพื่อนๆที่อยู่กับแอดหวานมาเป็นประจำนะคะใครติดตามแอดหวานอยู่ห้าช่อง YouTube บ้างเอ่ยโอ้โหรักมากเลย <laughs> รักมากเลยนะคะก็สำหรับในตอนนี้มีละครดีๆหลายเรื่องเลยแล้วก็มีที่น่าสนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งละครยาวแล้วก็มินิซีรีส์ละครสั้นดูกันให้ดวงตาเป็นหมีแพนด้าเลยนะคะแล้วก็แน่นอนมีทั้งย้อนยุคมีทั้งสมัยใหม่มีทั้งกึ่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 งย้อนยุคกึ่งกึ่งสมัยใหม่นะคะรีพับลิกันเอ่ยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เอ่ยโอ้ยออกมาให้พวกเราดูกันสุดๆเลยนะคะมาที่เรื่องของคุณหวงจิงวี่กับคุณกวงเสี่ยวถงค่ะเรื่องนี้น่าสนใจนะเพื่อนๆก็อย่างที่พวกเราบอกเป็นเรื่องราวที่ในเมืองไทยคงจะไม่ฮิตน่ะแต่ว่ามันถ้าได้ดูเพื่อนๆก็จะหยุดไม่ได้เหมือนกันก็ต้องดูจนจบนะคะเรื่องนี้เป็นแนวอบอุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะก็รอชมกันได้นะคะแน่นอนมาแน่ๆคุณหวงจิงวี่ก็เป็นพระเอกที่คนไทยก็รักเขานะคะแล้วก็คุณกวนเสี่ยวถงก็เป็นน้องสาวแห่งชาติที่พวกเราก็เอ็นดูเธอและเธอก็นะต้องให้เครดิตเธอนะเธอมักจะเลือกบทละครที่มีสาระนะคะเรื่องนี้จึงได้ลง ซี ซี ที วี ด้วยแล้วก็แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งพวกเราไปดูกันได้ที่ ไอ ชี อี เนาะไม่รู้ว่าเรื่องนี้ ไอ ชี อี จะทำซับไทยมาอืมจะทำพากย์ไทยมาให้เราดูกันหรือเปล่าคือคือยังไงดีจะบอกว่าคือเรื่องนี้มันไม่ใช่แนวเทรนด์ในประเทศไทยไงมันมันไม่ใช่แนวตลาดแต่ว่าเนาะก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ ไอ ชี อี แล้วกัน <laughs> จะมีพากย์ไทยมาให้เราดูเลยหรือเปล่าเพราะปกติแล้วพอออกมาปุ๊บของ ไอ ชี อี เนี่ยถ้าเรื่องที่มันเป็นกระแสเราจะได้ดูพากย์ไทยพร้อมกับไอ้ซับไทยไปเลยนะคะเป็นเรื่องของเอ่อทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะที่แบบชนบทของประเทศจีนนะมีนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็เป็นคนแบบบ้านเกิดอยู่ที่นั่นแต่ว่าต่อมาก็เนาะชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องอะไรเดียคือก็ปกติโตขึ้นเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานแต่ทีนี้ทั้งคู่แบบคือมีความทำงานก็จริงแต่ก็คิดถึงบ้านเกิดอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเล่นเล่นมาตั้งแต่ที่เป็นหนุ่มสาวไร้เดียงสาไปจนถึงผู้ใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนจากนั้นพวกเขาก็กลับบ้านเก่ากันก็คือกลับบ้านเกิดโอ้ยพูดผิดกลับบ้านเก่านะกลัวกลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิดกันไปพัฒนานะคะไปพัฒนาบ้านเกิดของพวกเขาเป็นเรื่องราวอบอุ่นหัวใจแล้วก็เยียวยาปลอบประโลมจิตใจค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ครอบครัวเนาะอืมครอบครัวดูกันได้มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยี่สิบนะคะยี่สิบกุมภาพันธ์ปีสองพัน พันยี่สิบหก มาแน่ๆค่ะจากนั้นถัดมานะคะเป็นแบบเออรักๆในวัยเดียงสาค่ะเออเรื่องแบบเนี้ยจะเข้าเข้ากับทีมตลาดในเมืองไทยนะคะเฉินเฟยวี่ค่ะกับคุณซุนเฉียนนะคะมาแล้ว ก็เรื่องนี้จะเป็นโรแมนติกย้อนย้อนยุคนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องราวของ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โอ้ถอยหลังไปจากเรื่องแรกอีก ยี่สิบ ปีเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็หลังจากการกลับมาสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็นำเสนอเรื่องราวแบบการแต่งงานในยุคนั้นของสังคมจีนก็ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เนาะผู้อาวุโสจับจับเด็กๆมาแต่งกัน เขาเรียกว่าคลุมถุงชนค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นก็ไปดูนะคะความรักในรูปแบบคลุมถุงชนแล้วก็ความรักในรูปแบบใหม่ในในตอนนั้นน่ะที่แบบมีคนคิดว่ามันไม่ควรจะโดนคลุมถุงชนแล้วอะไรแล้วก็ต้องไปดูถึงพัฒนาการทีละเล็กทีละน้อยนะคะ คู่รักคู่นี้นะคะ เขาจะเริ่มต้นจากการเป็นคนแปลกหน้าค่ะ แล้วก็ค่อยๆแบบเออรักกันนะคะ นี่ด้วยรายละเอียดที่หวานๆแต่ก็ไม่เลี่ยนเกินไปเขาว่าอย่างนั้นค่ะ ทีมงานมีความสร้างแบบเออทีมงานสร้างทุ่มเทเป็นอย่างมากนะคะ prop ต่างๆ ถนนต้องเก่าแก่เฟอร์นิเจอร์วินเทจแบบในรุ่นของ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เครื่องแต่งกายย้อนยุคที่พาผู้ชมย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยอันบริสุทธิ์อะไรประมาณนั้นเขาว่าอย่างนั้น เราก็รอดมกันได้นะคะ เรื่องนี้ก็ลงที่ ซี ซี ที วี แปด ด้วยค่ะ ก็ on air วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบหก รับชมกันได้นะคะ เจ้าภาพคือ Tencent Video ในเมืองไทยก็ วี ที วี Thailand ค่ะ ก็ถือได้ว่าชนกันเนาะ ชนกันเป๊ะๆเลยนะคะ โอ้โห ทีมงานฝ่ายกลยุทธ์เขาก็ดูเอาแล้ววะมันเป็นทีม อืม ไอชีอีเอามา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ วี ที วี ย้อนกลับไปอีกนิดค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ on air ต่างกัน หนึ่ง วัน อ่ะ รอชมกันได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เรื่องนี้ค่ะ แอดหวานรอชมนะคะ คือยังไงย้อนยุคก็มาที่หนึ่งในใจของแอดหวานอยู่แล้ว มาแล้วค่ะ เป่าฉางเอินกับโจอี้หรันนะคะ เรื่องนี้ โอ้โห ชื่อก็ อืม ชื่อเรื่องก็เพราะพริ้งมากเลยนะคะ แต่เอาชื่อเรื่องที่แปลมาจากนิยายจีนก่อนละกัน สิบ ปีแห่งสายฝนราตรีแห่งเจียงหูนะคะ โอ้ เรื่องนี้ อืม สนุกมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะสกัดบทละครออกมาประมาณไหนบ้างนะคะ คือเท่าที่ไปอ่านมาเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยในบทละครจะไม่เน้นไปที่ไปที่เจียงหูเรื่องของศิลปะการต่อสู้มากนัก แต่จะเน้นไปที่เรื่องราวของความรักเข้าใจได้ เพราะว่าเรื่องนิยายมันก็ตัวนิยายต้นฉบับมันก็ยาวไง เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอาจุดหลักออกมา แล้วก็การจะสนับสนุนดาราดาวรุ่งนะคะ โจอี้หลันกับเป่าฉางเอินมันก็ต้องเป็นแนวไอดอล เพราะฉะนั้นเป็นแนวที่คนไทยชอบ แอดวานมั่นใจเรื่องนี้คนไทยชอบ เรื่องนี้นะคะจะมีเรื่องราวของการต่อสู้เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของของเวทมนต์ด้วย เออ เพราะว่าตระกูลนางเอกเนี่ยค่ะ ผู้หญิง ถ้า ถ้าไม่ได้ฝึกฝนอย่างดีนะคะ ต่อไปจะกลายเป็นแม่มดอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่จริงๆแล้วมีมีทั้งฝ่ายปีศาจแล้วก็ไอ้ฝ่ายที่เรียกว่าตัวเองคุณธรรมเนี่ยแหละฝ่ายที่นางเอกอยู่เนี่ยนะคะ โอ้โห เป็นฝ่ายที่หน้าไหว้หลังหลอกหน้ากากหนาเป็นแบบโอ้โหหลายเมตรเลยเพื่อนๆค่ะหน้าบางคนก็ทำเรื่องน่าอับอายมาก ก็รอดูกันละกันเรื่องนี้นะคะ ก็ทางด้านของพระเอกของพวกเราเนี่ยตอนแรกก็คือเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคุณชายซึ่งมาจากมาจากตระกูลฉางซึ่งเป็นตระกูลวีรบุรุษของทางฝ่ายธรรมะ แต่ว่าทำไปทำมาเดี๋ยวเอ้ากลายไปเป็นแซมูโนนนี่นะคะ ไปนู่นเลยเป็นอยู่สำนักปีศาจเฉยเลยนะคะ ส่วนนางเอกของพวกเราเป็นอัศวินอยู่แล้ว นางเอกของพวกเราเป็นวีรสตรีก็ต้องอยู่ฝ่ายไอ้นี่ฝ่ายธรรมะ แต่ว่านางเอกอะใช้ใจของนางเอกแล้วก็ใช้หัวสมองในการพินิจพิจารณานะคะ คือมันต้องเข้าใจว่าปีศาจก็สำนักปีศาจเนี่ยไม่ใช่เลวทุกคน อืม ต้องอย่างนี้ก่อน แล้วก็ไอ้สำนักคนดีทั้งหลายเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ดีทุกคนนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ต้องใช้สมองใช้หัวใจในการดูว่าใครดี ก็แน่นอนพระเอกของพวกเราก็ไม่ได้โหดร้ายไม่ได้อะไรมาก คือเรียกว่าพระเอกก็มีความดี นางเอกของเราก็ไม่สนไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เลือกพระเอกของพวกเรา อืมค่ะ เดี๋ยวคอยดู เรื่องนี้ก็ต้องมีฉากแอคชั่นด้วยคมๆ แต่ว่าก็เป็นแนวไอดอล ถ่ายไปก็ค้างกล้องนิดหนึ่งให้เก๊ก เอาเก๊กหน่อยหนู สิบวินาทีค้างไว้อะไรก็ว่าไป เรื่องนี้น่าดูมากเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เจ้าภาพค่ะ Tencent Video นะคะ ก็มาดูใน วี ที วี Thailand นะเพื่อนๆ เอาละค่ะ จากนั้นยังมีเรื่องของคุณหลิวอี้หนิงของพวกเรา เพื่อนๆคิดถึงหนิงเกอหรือยังเอ่ยมานะคะ เรื่องนี้คุณหวังจือเหวินนางเอกสุดเท่นะคะ รุ่นพี่มา แล้วก็เป็นเรื่องราวของความรักแบบรุ่นแบบเอ่อพี่สาวกับหมาน้อย กับกับน้องชายอะไรประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีคุณเจียงซินมาร่วมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณหวังจือเหวินนะคะ นางเอกรับบทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักค่ะ ทั้งเท่มากๆแล้วก็อะไรมากๆเลยนะคะ <laughs> ซึ่งก็จะเป็นตัวละครซึ่งทำให้หลิวอี้หนิงนะคะ เปลี่ยนจากคู่ปรับที่ทะเลาะกันมาเป็นแบบโอ้ยเอาอกเอาใจ พี่สาวคนนี้รักแท้มากๆค่ะ ถ่ายทอดความซับซ้อนของความรักในวัยผู้ใหญ่ได้อย่างน่าประทับใจเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะถูกออนแอร์ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ เจ้าภาพที่เดิมเลยนะคะ Tencent Video โอ้โห เอาออกมา ถล่มหน้าจอเลยนะคะสำหรับ Tencent Video พวกเราก็ดูกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะ โอ้ เอาละค่ะ ก็ทุกเรื่องนี้ก็มีความครอบคลุมทั้งดราม่าย้อนยุค ดราม่าศิลปะการต่อสู้ ดราม่าของชีวิตคนในเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอดูกันได้ เท่านี้ก็ไม่ไหวแล้วป่ะเพื่อนๆ อืม ตาตาแพนด้าแน่ๆเลยนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้เพื่อนๆอยากดูเรื่องอะไรมากที่สุดนะคะเขียนพิมพ์มาบอกแอดวานที่ช่องคอมเมนต์หน่อยใครดูนะคะเป่าฉางเอินกับโจอี้หลันเป็นเพื่อนแอดวานเป็นเรื่องแรกบ้างนะมาบอกแอดวานหน่อยจะได้รู้ว่าไม่ได้ดูคนเดียวนะคะแต่เรื่องอื่นๆก็ดูนะเพื่อนๆแต่ว่าอาจจะไม่ใช่วันแรกที่เขา on เพราะวันแรกที่ on น่ะเขาก็จะใส่ใส่กันมาอย่างน้อยสี่ตอนบ้างสามตอนบ้างอย่างน้อยหกตอนบ้างดูไม่ไหวเพื่อนๆค่ะดูไม่ไหวนะ <laughs> เอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ